สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาติววิชาวิทยาศาสตร์กันนะคะ นักเรียนดูนะคะ เวลาที่เราหย่อนของแข็งลงไปในน้ำนะคะ สังเกตเห็นว่ามันไม่ละลายในน้ำ รูปร่างมันแน่นอนนะคะ มีปริมาตรและรูปร่างคงที่อนุภาคชิดติดกันแน่นค่ะ ของเหลวนะคะ มีปริมาตรคงที่มีรูปร่างเปลี่ยนไปตามภาชนะที่บรรจุอนุภาคห่างกันเล็กน้อยค่ะ ไหมคะอ่าสถานะแก๊สเห็นไหมคะ จะล่องลอยมาสู่มือเห็นไหมคะชิบอ่าเห็นไหมคะ ตารางต่อไปนี้แสดงข้อมูลสสารสามชนิดสาร A สาร B และสาร C ที่บรรจุในภาชนะ ใสแล้วก็ปิดให้สนิทนะคะอ่าเรามาดูเลยนะคะสาร A สาร B นักเรียนศึกษานะคะ อ่าสรุปนะคะข้อสอบข้อนี้ข้อใดจำแนกชนิดสารสสารของ A B C ได้ถูกต้องเพราะฉะนั้นเรามาพิจารณานะคะข้อที่หนึ่งค่ะรูปร่างไม่เปลี่ยนแปลงน่าจะเป็นอะไรคะน่าจะเป็นแก๊สนะคะต่อไปรูปร่างคงเดิมน่าจะเป็นของแข็งใช่ไหมคะแล้วก็รักษาระดับเท่ากันเสมอก็น่าจะเป็นของเหลวเพราะฉะนั้นข้อสอบข้อนี้ตอบอะไรคะตอบข้อหนึ่งนะคะที่เหลือเราก็ตัดทิ้งไปนะคะ จากรูปภาพนะคะ ถ้าสมชายออกแรงดันสองร้อยนิวตันข้อใดกล่าวถึงการออกแรงและการเคลื่อนที่ของวัตถุได้ถูกต้องนักเรียนตอบสองข้อนะคะอ่ะอันดับแรกเรามาพิจารณาก่อนนักเรียนจะตัดข้อไหนทิ้งก่อนคะ อ่าตัดข้อที่หนึ่งทิ้งก่อนนะคะ เพราะว่าข้อที่หนึ่งมันผิดลูกเพราะว่าถ้าถังขยะจะเคลื่อนที่ด้วยความเร่งเพราะแรงลัพธ์ไม่เท่ากับศูนย์นะคะมาดูข้อที่สองถ้าสมคิดออกแรงสองร้อยนิวตันถังขยะจะหยุดนิ่งอ่าใช่เลยนะคะเพราะว่าต่างคนต่างออกแรงสองร้อยนิวตัน ถังขยะจะหยุดนิ่งข้อสองถูกนะคะต่อไปมาดูข้อที่สามถ้าสมคิดออกแรงสองร้อยนิวตันถังขยะจะเคลื่อนที่ไปทางขวาด้วยความเร็วคงตัวข้อนี้ผิดนะคะเพราะว่าถ้าถังขยะเคลื่อนที่ด้วยความเร่งเพราะแรงลัพธ์ไม่เท่ากับศูนย์นะคะมาดูข้อที่สี่ถ้าสมคิดออกแรงดึงถังขยะ ด้วยแรงสองร้อยนิวตันแรงลัพธ์จะเท่ากับศูนย์นะคะข้อนี้ก็ผิดเพราะแรงลัพธ์เท่ากับสี่ร้ อย ทิศทางก็จะไปทางซ้ายนะคะ ต่อไปมาดูข้อที่ห้า ข้อที่ห้าแรงที่กระทำกับถังขยะมีมากกว่าสองแรง อ่า ข้อนี้ถูกนะลูก เพราะอะไร เพราะว่าแรงที่กระทำ นอกจากแรงที่สมคิดและแรงสมชายกระทำแล้ว ยังมีแรงโน้มถ่วงที่กระทำต่อถังขยะอีกด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อสองกับข้อห้าค่ะ